ยาวยาวเซตแปดออปเพก เซตแปดออปเพกหรอเนี่ยเยี่ยว พี่ชอบตรงที่ไม่มีออร่าสีเขียวออกมาข้างหลังกระเป๋าเยี่ยว มันเท่อะ มา อัปเดต Free Fire ครั้งใหญ่ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆ พี่จะมาเปิดกล้องให้น้องๆดูครับ เหมือนเดิมตามสไตล์พี่ คือพี่มาเพื่อเปิดกล้อง เย้า พี่เปิดกล้องให้น้องๆดูว่ามันคุ้มไหมแต่พี่มันโคตรคุ้มเลยว่ากิจกรรมเนี้ย เมื่อกี้พี่ลืมอัดคลิปพี่ก็ซื้อไปเลยด้วยพี่เลยต้องมาเปิดในตัวไว้ เปิดทีละกี่กล้องดีวะเอาเอารอบแรกไปสิบเอ็ดกล้องกันหอมปากหอมคอ เอ้ยอะไรอ่ะได้ง่ายไปแล้วตลก อะไรเพชรออฟพิกเอ๊ะอะไรเพชรออฟพิกอ่ะพี่อ่านถูกเอาไว้ หน้ากากเพชรออฟพิก เฮียโทเค็นเว้ย พระ พระอยู่ค่ะ ไม่ไปไหนหรอกโอเคซีเนี่ยไม่อยู่แล้วแน่เลย รอจัดขับมันแน่นอนอยู่แล้วพรุ่งนี้ขอนัดพี่เล่นยาใส่หัวขาวผมไม่มีนะ เอ้ยมันก็ไปหาเอาเองอยู่มอสมึงแม่งนิสัยเสียว่ะ ไป โอ้โทเค็นหนึ่งหมดเลยอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี สิบกล่องนี้ไม่คุ้ม ย่าย่า เพนออฟเพกรองเท้าเพนออฟเพกรองเท้ามาทำไมให้ไปวิ่งเหรอเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยเอี้ยว ว่าอย่า ได้อะไรไหมครับเนี่ยโทเทมาโทเทมาโทเทมาคืออะไรครับเนี่ย ป้าปีจบ รองเท้าโอ้รองเท้าส้นสูงมาเนี่ยใช่รองเท้าส้นสูงน่ารัก อย่า พระพระ เดี๋ยวพี่ขอเขาไปดูกันว่ามันได้กี่โทเค็นแล้วเอาไปแลกอะไรได้บ้าง ได้มาหกสิบสามโทเค็นว่ะ ถ้าพี่กิจกรรมนี้มันเท่ทุกอย่างเลยว่ะ พี่ว่าพี่จะเอา ไอวอลแล้วก็กระเป๋า ไอวอลกระเป๋าชุดว่าที่พี่ต้องการ อย่างอื่นเดี๋ยวดูอารมณ์กัน เอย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  เปรียบละ อีกสักอีกอีกสักอีกสักยี่สี่สิบกล่องแล้วกัน จัดให้มอสมันดู เอากดผิดไปกดเปิดเลยเว้ยอะไรอะโทเทมายกทรงเหรอเนี่ยโทเทมายกทรงเหรอเนี่ย พระ ยกทรงมาเสยเยี่ยว เอ้ย เยี่ยวสุดยอดไปเลยได้สุดเขียวได้สุดเขียวตายแล้วตายแล้ว เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว พี่กดเปิดไปยังวะเมื่อกี้ ยาว เปิดไปอีกยี่สิบ เยี่ยวได้กางเกงมาอะไรมันเนี่ยเยี่ยว ป่ะ ต้องไปแลกต้องไปแลกเพราะมันมีโทเค็นเลยก็ต้องไปแลกเยี่ยวเยี่ยว ด้านหลังบ้านพี่ ร้อยยี่สิบโทเค็นชุดดำมาแล้วมันเป็นชุดที่แพงที่เคยมีมา ชุดไหนวะกูจะรู้ไหมวะเนี่ยชุดนี้ชุดดำอะ มึงลง detail เยอะกว่านี้ดิ ที่รู้ชุดเขียวโดนกูแน่ ยาวยาวเซตแปดออปเปก เซตแปดออปเปกหรอเนี่ยเยี่ยว พี่ชอบตรงที่ไม่มีออร่าสีเขียวออกมาข้างหลังกระเป๋าเยี่ยว มันเท่อะ โอ้โหมีเกือบหมดเลย ไม่มีไม่มีแค่ทรงผมกับกางเกงไม่เป็นไร เอ้ยไอวอสีแดงเยี่ยว ก็พี่จะเอาก็พี่จะเอาพี่จะเอา จะเสียกี่หมื่นเพชรพี่ไม่สอนพี่อยากได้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 เยี่ยวกระเป๋ากระเป๋าสามสิบโทเค็นไม่ต้องแลกมันก็มาเองเพราะว่าพี่นั้นมีดวงเล็กเยี่ยว เยี่ยว นี่มันไอวอไอวอประตูนรกเยี่ยว เฮ้ย อปีชาติ ดูกระโหลกมันสิมันมีรูมันมีขาวเยี่ยว น่าเอาไปวางให้ยิงกระโหลกเยี่ยว ยิงมาอาจจะทะลุ ไอวอร์ดได้นะนี่กูร้องอะไรของกูนี่เยี่ยว ไปกินอะไรมาถึงดีๆครับนี่เยี่ยว <coughs> มีชุดไหนแล้วมั้งไหมน้องๆ ขอความขอความคิดเห็นน้องๆให้ดิว่าอีก อีกห้าอันเนี้ยอันไหนมีชุดแรไหมถ้าเกิดไม่มีพี่จะได้พอกัน ห้าสิบโทเค็นน่ะ เสื้อมันแร เอาชุดดำไอวอลมันเก้าเน็ต เนี่ยเหรอชุดเนี้ยเหรอ ชุดผู้ชายผู้หญิงไง ชุดผู้ชายผู้หญิงบอกกูด้วยนะ กูเหมาหมดอะ อยากใช้เพชร เฮ้ย เยี่ยวเยี่ยว โทเทมาแบบกระโปรงมาแล้วโทเทมาแบบกระโปรงมาแล้วมีแสงออร่าออกมาที่จีมีเอ้ย มันมีแสงด้วยเว้ยเฮ้ยเอ้ย ว้าวได้เสื้อซิกแพคมาด้วยให้ตายเถอะยาว เอ้ยอะไรมาอีกแล้วเนี่ยครับยาว อันนี้โทเทมของผู้ชาย เอาแม่งมาหมดเลย อีกเจ็ดโทเค็นว่ะ เมียมา อีกห้าโทเค็น เอ้ย โลโบไวกิ้งเอ้ย อีกห้าโทเค็นอีกสี่โทเค็น อีกสองโทเค็น โอเคครบ เยี่ยวผู้ชายจัดไป เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว ชุดแรกจริงเปล่าวะเนี่ยเซ็ตหายนะสีขาวเหรอเนี่ยเอ้ย มันเท่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ย เยี่ยว ไม่ได้ขออะไรมากเยี่ยว พี่ใส่น้องๆดูก่อนนะเยี่ยว ก่อนพี่จะปิดคลิปเดี๋ยวพี่ใส่ของให้ดูก่อนนะเยี่ยว ให้น้องๆไปคิดดูเอาเองว่ามันคุ้มหรือเปล่าพี่ไม่รู้สำหรับพี่มันคุ้ม เยี่ยวน้องๆคิดว่าคุ้มไหมเล่า เยี่ยวเยี่ยว ถึงว่ามันคุ้มหรือเปล่าล่ะมีแสงสีเขียวออกลูกกระเป๋าด้วยนะเฮ้ย ทำไมไม่ชอบแล้วบีดมันเสียงเงียบว่ะ นี่เราผมเก่าดีเก่าบอกว่าเลย ใส่แล้วมันดูเหมือนคนแก่เลยเลยเยี่ยว โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ทำให้ดูว่าคุ้มไม่คุ้มให้น้องๆไปคิดเอาเองแล้วกันพี่ก็ไม่ได้คำนวณนะพี่ใช้วิกี่เพชรให้น้องๆไปคิดเอาเองนะ น้องๆจะได้คิดเร็วแบบพี่บ๊ายบาย See you ในคลิปน้องๆ